คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่รุนแรง ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า เจ็ด ปี ควรให้ผู้ปกครองมารับชมหรือนั่งดูด้วย
ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาปลอมตัวเป็นคนงานเหมืองนะครับ มาจกปูนนั่นเองนะครับผม ดูซิว่าตำรวจจะจับเราได้หรือเปล่า ได้แล้วทุกคน โอเค ตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาแล้ว ทุกคนตำรวจมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม <laughs> ไม่เห็นว่ะ หายทั่วคุณตำรวจ เจอปะน่ะ ไปไปหาตึกนั้นแล้ววะ <laughs> ตำรวจหาไม่เจอใช่ไหมเนี่ย ไปดูใกล้ๆหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็นปะวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยตกเกณฑ์
อย่าง เออ <laughs> ไปไปหาไม่เจอ เฮ้ย <laughs> งงงง หาไม่เจอว่ะ วิธีนี้ได้ผล เราได้แล้ว ไปไปเร็วตำรวจออกดิ ใครมาอีกวะเนี่ย ใครมาวะเนี่ย ยิงไว้ยิงไว้ โอเค ตำรวจไปยังวะ ใครวะเนี่ย
ตัวอะไรวะเนี่ย ทำอะไรวะเนี่ย ให้มันเบามันเบาใส่หูฟังมันไม่ได้มันไม่ได้ยิน
อ่าตอนนี้เกิดอาการตายอยู่ตอนเนี้ย
ไปแล้ว อีกรอบดิ
เฮ้ยอย่าพึ่ง
ตำรวจไม่เห็น
อย่าพึ่ง
มายังมายัง
อย่าพึ่ง
ดี
ตายอยู่
เอาทำไมตายวะ
ตก <laughs> มันไม่ยอมเกาะบันไดให้
โอ้ แย่เลย
ไปช่วยเขางมหน่อยไหม เขางมอะไรกันอยู่นะ NPC บอกว่าวะ
โอ้โหชูนิ้วกลางก็ได้ เดี๋ยวเจอหลังไมค์ เดี๋ยวก่อน นายกได้ได้
ใครแม่นายก
นายกชูนิ้วกลางให้ หลังไมค์เจอกัน ไปอีกรอบดิ กดท่าใหม่เดี๋ยวทุกคน มันรู้ว่าหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรานะครับ จะเปลี่ยนท่าเป็น hammer เดี๋ยวหาก่อนนะครับ ค้อนค้อน เดี๋ยวเราทำทีต่อกำแพงดีกว่า จกเสร็จแล้วต่อครับ จะได้ปะวะ มันจะทันปะวะเนี่ย hammer นี่ไง hammer กดกดกดกัน เอาแล้วเอาแล้วทุกคน ตำรวจไม่มาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้แล้ว เร็วหน่อย เร็วหน่อย เฮ้ย มันเดินได้เลยว่ะ มันไม่ได้กดอะไรเลยนะ นี่ครับ นี่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ เนียนแล้ว เนียนแล้ว ขอยังว่าหน่อยวะ ได้ครับได้ได้ได้ ยังไม่เนียนว่ะตรงอีก ได้แล้วได้แล้ว กองกำแพงเลย เนียนครับเนียนครับ มันมาปะวะ ปูนมาสองครับ ยังไม่มาอีก เอาละครับครั้งนี้รอบสามนี่จบ ให้มันรู้ไหมถ้าไม่มา ตำรวจก็สี่ทำไมไม่มาวะ อันนั้นยาวเนี่ย ไม่มาแล้วมาแล้ว หาเจอวะ มันไล่แล้วมันไล่แล้ว มันไล่แล้วมันไล่ หามาปะ รอมา ขึ้นมาดิ
อยู่ดีนายกขับรถเข้ามาชน
เอ๊ะตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว มาแล้วเริ่มมาแล้ว หาเจอวะ นี่ตำรวจมาแล้วเดี๋ยววะ มาปะเนี่ย หาแล้วหาแล้ว
เนียนครับเนียน
เนียนเนียนไว้ ยังไม่เจอ เฮ้ยใกล้ใกล้ เฮ้ยตำรวจตำรวจมาแล้วไปละ เจอไหมเนี่ย คนเราครับ
โอ้กลัว
ทุกคนเดี๋ยวตานี่ครับเดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูนะ
โอ้ผมไร้ตัวตนผมไม่มีตัว
ว่าเขาจะจับเราอ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปแล้วนะครับตาเนี้ย
ฮะ
เดี๋ยวลองเดินไปหาเขาดูดีกว่า เนียนๆครับ ถ้าเกิดว่าตานี้นะครับเราไม่ได้แล้วก็จบคลิปนะครับผมเดี๋ยวลองเดินไปเนียนๆเนี่ยจะได้วะ วิ่งก่อน นี่นี่นี่ มาปะวะ เดินไปเดินไป
ลัมโบชนรถไฟ
มาปะวะ เดินไปหาตำรวจเลย
ขอเบิ่มเบิ่มเลย
มันอยู่ไหนวะเจอแล้วเจอแล้ว เดินเดินเดิน เดินไปหาเลยเดินไปหา เดี๋ยวลองเดินไปหาว่าจะโดนจับไหม เอาแล้วเอาแล้วแล้ว ผมลองเดินนะครับเนียนๆไป เนียนครับ ได้ได้ปะวะ เดินเนียนเดินเนียน ไม่เห็นไม่เห็นดิ ไม่เห็น ไม่เห็น ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ไปละ โชคดีคุณตำรวจ รอดปะวะ อ่า สรุปตำรวจจับไม่ได้นะครับ ไม่รู้เรื่องด้วย ก็โอเคนะสำหรับ อี พี นี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน สำหรับใครที่อยากมี อี พี ต่อไปปั่นตำรวจแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์ถึงสิบไลค์ด้วยนะครับ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ตำรวจไม่จับไม่ได้ว่ะ See you ตามหน่อยทุกคน ไปแล้วไม่มีเวลาพูดมาก หลบก่อนหลบก่อน โชคดีโชคดี บายครับ